นะ
3 ทุ่ม 10%
3 ทุ่ม 10% ตกอยู่
ไปทุ่มหนึ่งก็พอดี
ไปชั่วโมงหนึ่ง
ถึงชั่วโมง
เขารีสอร์ทอีกครึ่งชั่วโมง
เข้ารีสอร์ทนอนจับอึ่งเลยใช่ไหม แน่นอนขนาด
คืนละ 500 คุ้มอยู่นะคิดถึง
อุตระโดนเมียข่วนครับ
เมียจะปาดคอเอาเลย
เอา
เมียปาดคอเอาเนี่ย
เอาเรื่องเหมือนกันนั่นนี่
เสาข้างหน้ามัน
ให้จานชูยัง
กินแล้ว
อืม เฮ้ย
กินแล้ว ก้อยพี่ยกเมื่อกี้เนี่ย พรุ่งนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็จอดให้เครื่องมันเย็นแล้วก็ค่อยจะ ถอด อะไรนี่
ของหวาน
วิสกี้ วิสกี้ มีอะไรแกล้มไหมวันนี้ ย่างหมูเหรอ
นี่เราเช็ด
นี่ส้มตำ ตำมาเลย
ถั่วด้วยก้อย
โอ้
มีดอกบาท
ไม่ เหล้ามันเหม็นแท้ ตรงนี้เป็นร่องน้ำ ร่องปลาเยอะครับตรงนี้ แต่ไม่มีใครกิน เนี่ย ตักนี่แป๊บเดียวได้กินเลย ปลานะ ย่างไหม เอามาแช่ไว้สัก 2 วันนะ
เพราะว่าบ่ลบมาทางนี้ แล้วจะโค้งมาทางคุณเลย
หัวหน้านะ แกไปนู่นเลย แกไม่มานี่หรอก
กูไปนี่กูพลาดแน่
มันเอากูแท้
นี่จอดมอบไปแล้ว อยู่ครบองค์ประชุมเลย
จบ
ก่อไฟแล้วเด้อ เฮ้ย น้ำเยี่ยวอะไรเนี่ย เหลืองอุยตุยเลย แต่เจือมาจอดตรงนี้เลยนี่ ปุ๊บ ยาวเลย
เชื่อมาวันไหน
อีกวันสองวันมั้ง
น่ายินว่ามือ
ฮะ เย้
นี้ไม่ใช่มืออื่น
มาย้ายกำแพงครั้งเดียวกลับคืนเลย
เที่ยวเดียว จ้างเที่ยว
จ้างมาวันเดียว <laughs> วันเดียวพี่ว่าแกมาไหมวันเดียว
มา
เนาะ
บ่มาดอก กินอยู่โน่นเนี่ย
แกเคยโทรมาไหมพี่
มีแต่โทรไปหาวันที่นั่งกินเบียร์กับไอ้ก้อยอยู่ วันเจ้ากลับบ้าน
บ่
นั่งกินเบียร์ตอนมือเป็นนั่งอยู่ข้างหน้า
ยี ยี
หมดทอด ตำเปื้อดเลย
อาช่างไปสกุลต้มมามา
เก็บว่านี่สวยเลยนี่ช่าง นี่
อืม
ดอกโตๆเลย
ไม่เอาไม่เอา
มา น้องไปก็ดี
เอา
โอ้ ของแสบไม่รู้ตัว
มาพักโรงแรมเลยนะ
แต่อีกสามโบกลงไปลื่น
ไหลเลยแล้วพี่บ่ลื่นหรอกไหลเลย ถ้าถูกหวย60ด้วยนะ แหม พี่ซื้อตามมาตั้งนาน ไม่ออก
ออกไหม
พอเราไม่ได้ซื้อมาออก
เอ้าตอนนี้ไม่ซื้อเหรอ
ไม่ได้ซื้อ ช่างตูนยังขับรถมาถามเลย ไหน60นะ <laughs> พี่ผมไม่ได้ซื้อ เมาค้าง
ปกติลอตเตอรี่เจ้าหนังบ่ผ่านเนาะ
เพราะมันไม่มีเงินพี่ไม่มีเงินซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็ หวยใต้ดินผมไม่เจอยายโอ๊ตด้วยเลย นอนอยู่ที่หน้ารถ
ตอนเช้าจะไปหรือจะบ่ย่างเขาเยอะอยู่หั่น
ไม่ผมเจอช่วงเช้าแค่นั้นแหละ ก็เลยไม่นี้
ไม่ได้เงิน
ไม่ได้อะไรกินอ่ะ
เฮ้ยก่อไฟแล้ว เขาถูก60เลยเขาทำท่าไม่ถูก
ถ้าถูกผมเลี้ยงแล้ว เหล้าขาวขวดเล็ก ขวดหนึ่ง นี่ก็เลิกงานแล้วครับ ยามเย็นครับ ยามเย็น บรรยากาศ เครื่องเสียงเปิดไม่ได้แล้วครับ ขาด สองดอกเลย
ขาดที่ไหน
ดอกเบสขาดหมดเลย
ขาดก่อนนะขาดเราอยู่กันนะ
<laughs> ว่านั่นแหละ ขับรถออกมานิดเดียวเอง เงียบกริบ <laughs> ไม่ดังเลย
สายรุดหรือเปล่า
บอบรุษผมเช็คดูแล้ว เช็คดูหมดเลย
เปิดตั้มหลังเมื่ออาคาดหรอก
ไม่ได้อัดด้วยเนาะ มันร้อนมั้งนี่ไง ขนาดไม่ได้เปิดแรงนะวันนั้น ยังขาด power นี่กินดอกที่ไปเลย <laughs> power นี่กินดอก3 4 4ดอกแล้วนี่
เป็น power <laughs> มัน power ใหญ่เหรอดอกเล็กมั้ย
ใหญ่เลย power 3,000 กว่าวัตต์มั้ง
อ๋อใหญ่
เงินอันนี้ออกนี้ ขายข่อยเลย ข่อยไปตีแม่งจะรถแข่ง ลงทุนสัก6,000ไหม
ไม่อยู่หรอก ไม่อยู่
ไม่ได้
เครื่องเสียงมันไม่จบเลยพี่ มันไปเรื่อยๆ
เอาเครื่องเสียงจะจบยกลงวางข้างในห้องตลาดอีกแล้ว
บ่
ยกขึ้นรถแล้วยกลงอีกแล้ว
จะว่าแบตหมด
กินไฟดิ
ฮะ
กินถ่านกินแบต
โอ้พาวเวอร์สามตัวเลยเว้ย
ตั้งแต่จบนะ ใส่อะไรเยอะขนาดนั้น ใส่ปานรถแห่เลยไหม บรรยากาศมันได้ ทุกวันนี้แกไม่ค่อยเอาหมูมาขายเนาะ ตานะ